สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้อง จะพามาทำแกงเห็ดหลินดำค่ะ กุ้งสดนะคะพี่น้อง แกงสไตล์อีสานบ้านเฮานี่แหละค่ะพี่น้องนะคะ อันนี้คือเห็ดหลินดำหนึ่งกะบะ เป็นหยังคือต้องเป็นเห็ดหลินดำนะคะพี่น้อง เห็ดอื่นบ่มีค่ะพี่น้อง เห็ดนางฟ้านางรมมันก็จะเหนียวนะคะ เห็ดหลินดำนี่มันก็จะนุ่มแน่จักหน่อยนึงค่ะ ก็จะมีฟักทองค่ะ ใบแมงลักค่ะ กุ้งสดค่ะ และอันนี้ก็คือข้าวเบือเด้อค่ะพี่น้อง ข้าวเบือตำใส่กับบักพริกค่ะ แล้วก็หอมนะคะพี่น้อง แล้วก็กระเทียมนิดนึงค่ะ หอมคือหอมแดงเด้อค่ะพี่น้องนะคะ วันนี้ไม่ได้ใส่ตะไคร้ แล้วก็บ่ได้แยกข้าวเบือกับอันนี้ให้เบิ่งค่ะพี่น้อง ตำทีเดียวเลยค่ะ ส่วนในหม้อที่เห็นนะคะ ในกระทะค่ะพี่น้อง ก็คือน้ำย่านางค่ะพี่น้อง แกงแบบสไตล์อีสานนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะ มาค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลงมือเฮ็ดกันเลยค่ะ ก่อนอื่นค่ะ เยาก็จะใส่เห็ดลงไปเลยค่ะนะคะ เห็ดนี่ต้มจั่งใดก็บ่เปื่อยนะคะพี่น้อง เยาเลยสิต้มก่อนฟักทองค่ะ ใส่เห็ดหลินดำ พี่น้องสิว่าคือถนัดเฮ็ดแต่เห็ดหลินดำหลินขาวนะคะพี่น้อง หนึ่งคือมันถูก สองคือมันนุ่มนะคะพี่น้อง เห็ดฟางซุมื้อนี้โลละ 199 พุ้นเด้ค่ะ เยาเคยซื้อมาอยู่นะคะ ค่อนข้างที่จะแพงหน่อยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ก็จะใส่ข้าวเบือนะคะ ข้าวเบือใส่ลงไปเลยค่ะ เพื่อนๆที่เคยเป็น FC เก่า FC ใหม่นะคะพี่น้อง ที่เคยเบิ่งวิธีการเฮ็ดแกงลาว แกงอีสานแบบแกงคล้ายๆแกงหน่อไม้จั่งซี้ค่ะ สิฮู้ว่าข้าวเบือเยานี่เอาเป็นแบบเม็ดบ่แหลกนะคะพี่น้อง เพราะว่าถ้าเอาแหลกเกินไปอะ มันก็จะเหมือนแป้งเปียกนะคะ แป้งข้าวเหนียว เยาก็เลยบ่ค่อยเอาแหลกปานใดค่ะพี่น้องนะคะ เอาเป็นเม็ดหน่อย บอกง่ายคือโขลกพอหยาบๆ ประมาณนี้แหละค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ รอให้น้ำเดือดนิดนึงนะคะ บางคนบ่มีข้าวเหนียวนะคะพี่น้อง บางคนเพิ่นก็เอาแป้งข้าวเหนียวเลยพี่น้อง ละลายน้ำนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปพอให้มันข้นๆแหน่ก็มีค่ะพี่น้อง ก็ซอยได้คือกัน แต่ว่าอย่าใส่หลายนะคะ ถ้าแป้งข้าวเหนียวเหนียวนะคะ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดแป๊บนึง เยาก็สิบ่เติมน้ำอีกเด้อค่ะ เพราะว่าสิเฮ็ดน้ำออเจาะนะคะ เดี๋ยวเห็ดมันยุบลงนี่ก็เหลือบ่หลายดอกค่ะพี่น้อง พี่น้องสิว่าเป็นหยังคือบ่ใส่บักฟักทองก่อน เพราะว่าฟักทองเนี่ยมันสุกยากก็จริงค่ะ แต่ว่าเห็ดนี่ต้มจั่งใดก็บ่เปื่อยค่ะพี่น้องนะคะ เยาก็เลยใส่ลงไปเลยค่ะ เพื่อจะไม่ให้มีกลิ่นเหม็นเขียวของเห็ดนะคะ ให้ใส่ทีหลัง เพราะว่าเห็ดเยาซื้อมาดนค่ะพี่น้อง มันสิมีกลิ่นเห็ดนะคะ เยาก็เลยใส่ลงไปก่อนค่ะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดแป๊บนึงค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดค่ะ ฟักทองใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ปรุงรสค่ะ ใส่ผงปรุงรสนะคะ แล้วก็เย้าก็สิใส่น้ำตาลลงนิดนึงนะคะพี่น้อง อันนี้ก็คือความชอบส่วนตัวเด้อค่ะ แล้วก็ชูรสนิดหน่อย อันนี้คือชูรสค่ะ แล้วก็น้ำปลาร้า <coughs> มื้อนี้ใส่แบบสำเร็จรูปค่ะ 1 ทัพพีใส่ลงไป เพิ่มความหอมค่ะ นี่ค่ะ พี่น้องเห็นบ่ เย้าบอกแล้วว่าไม่ต้องเติมน้ำเลยค่ะ พอเห็ดเฮายุบลงไปนี่ค่ะ น้ำมันก็สิไหลเองค่ะ พี่น้องนะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ต้มไปเรื่อยๆ ค่ะ ให้ฟักทองเราสุกนะคะ ให้ฟักทองเราสุกสักหน่อยแล้วค่อยใส่กุ้งแล้วก็ใบแมงลักนะคะ ชิมรสเบิ่ง นี่ล่ะ ง่ายๆ สไตล์เย้า บ่มีหยังยุ่งยากค่ะพี่น้อง ซ้อนฟองออกจักหน่อยหนึ่ง บ่มีฟองอีหยังให้มันคาวหรอกค่ะพี่น้อง แต่มันมีฟองขึ้นมาก็ซ้อนแหน่ เพื่อให้มันสีสวยงามนะคะ เอาละค่ะ หอมหวนๆ เลยค่ะพี่น้องนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เดี๋ยวเราจะแกงไปเรื่อยๆ ค่ะ ให้มะระ โอ้ย <laughs> ให้ฟักทองเฮาสุก โอ้ย พี่น้องเว้าผิดบ่ถืก เดี๋ยวเราจะพามาชิมรสแล้วก็ปิดท้ายด้วยกุ้งสดค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง หลังจากฟักทองเฮาเริ่มสุกค่ะ ทีนี้เราจะชิมรสหน่อยนึงค่ะ โอ้ หอมหวนๆ พี่น้อง จืดค่ะ เดี๋ยวใส่น้ำปลาสักหน่อย มีความหอมของปลาร้า มีความนัวอย่างทุกอย่างเลยค่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวใส่น้ำปลาอีกจักหน่อยนึงค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ปิดท้ายด้วยกุ้งสดค่ะ ใส่ลงไปนะคะ ผู้ใดบ่มีเห็ดจะเปลี่ยนเป็นยอดบักพร้าวก็ได้ค่ะ หรือหน่อไม้ก็ได้นะคะ แต่ว่าเย้าบ่มีค่ะ ก็เลยทำเป็นเห็ดเอาค่ะพี่น้องนะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยผักอีตู่ค่ะ หรือใบแมงลักเฮานี่แหละค่ะพี่น้อง ใส่ลงไป มีชะอมก็ใส่ลงไปด้วยก็อร่อยค่ะนะคะ เราไม่มีก็ไม่ได้ใส่ค่ะ ใส่เท่าที่เฮามีนะจ๊ะพี่น้องนะคะ เอาละค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ แกงเห็ดใส่กุ้งสดค่ะพี่น้อง ใส่ข้าวเบือข้นๆ ใส่น้ำยานางนะคะพี่น้อง แล้วก็ใส่ใบแมงลักหอมๆ ค่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวเย้าสิปิดไฟค่ะพี่น้องนะคะ รอให้กุ้งสุกสักหน่อยนึง นี่ค่ะ ขอบอกว่าน้ำบ่ต้องเติมเด้อค่ะ เอาน้ำเห็ดแล้วก็น้ำยานางที่เฮาใส่ลงไปนะคะ พี่น้อง แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเลยล่ะค่ะ พี่น้องนะคะ ไปค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวยายยกออกจากเตาให้เบิ่งจ้า แล้วล่ะค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้ค่ะ เมนูอาหารอีสานบ้านเราง่ายๆ ค่ะ พี่น้อง แกงเห็ดใส่กุ้งสดนะคะ พี่น้อง แกงสไตล์อีสานแบบคล้ายๆ แกงหน่อไม้นะคะ พี่น้อง ใส่ข้าวเบือ ใส่น้ำย่านางค่ะ พี่น้องนะคะ เพิ่มความแซ่บแล้วก็ใส่กุ้งลงไปแหน่นิดนึงค่ะ พี่น้องนะคะ ส่วนกุ้งนี่พี่น้องสิใส่ก็ได้ บ่ใส่ก็ได้นะคะ พี่น้อง แล้วแต่ชอบแล้วแต่มักนะคะ พี่น้องนะคะ แล้วก็มีฟักทองค่ะ มันๆ นะคะ มื้อนี้ฟักทองมันแซ่บค่ะ พี่น้องนะคะ รสชาติก็สิออกนัวๆ คือแกงอีสานทั่วไปค่ะ พี่น้องนะคะ ยายก็จะใส่ผงปรุงรสค่ะ น้ำตาลทรายนิดนึงค่ะ แล้วก็ชูรสนิดหน่อยค่ะ แล้วก็น้ำปลาร้า น้ำปลา อีหยังประมาณนี้เลยล่ะค่ะ พี่น้องนะคะ มักอีหยังก็ใส่ลงไปค่ะนะคะ ปิดท้ายด้วยผักอีตู่ค่ะ พี่น้อง หรือไผมีใบชะอมนะคะ ใส่ลงไปด้วยก็เพิ่มความหอมค่ะ พี่น้องนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ เด้อจ้ะพี่น้อง มาค่ะ แซ่บๆ ด้วยกันจ้า แกงเห็ดใส่กุ้งสดค่ะ เห็ดหลินดำด้วยจ้า